สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันกับแพทนะฮะ กับช่อง Pop of Patriot ครับนะฮะตอนนี้เนี่ยเราก็มีอีกหนึ่ง MV มาให้ได้ดูกันนะฮะ เป็นอีกหนึ่ง Comeback Even of Day นั่นเอง Day 6 ของเรานะฮะ รอบนี้กลับมาเป็น unit อีกครั้งหนึ่ง ก็ด้วยความที่พี่ซองจินอยู่ในกรมตอนนี้นะฮะ แล้วก็เจเนี่ยก็อาจจะมีการพักผ่อนอะไรเล็กน้อยประมาณนี้เราก็เลยได้การ comeback ของ Unit Even of Day มาอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย Even of Day ก็ได้ comeback มากับเพลงที่ชื่อว่า Right Through Me ใช่ปะ Right Through Me นะครับ พูดถึง Even of Day เนี่ย เราก็เดาว่าน่าจะเป็นแนวเพลงที่ emotional อีกแล้ว แน่ ๆ เลยคราวที่แล้ว Even of Day ก็ทำเราแบบจุกไปเลยนะ ถึงแม้MV เนี่ยค่อนข้างมีความน่ารักสีสวยเป็นการ์ตูนใช่ไหมแต่ว่าเนื้อหาของ MV เนี่ยโคตรซึ้งเพลงเนื้อเพลงก็ด้วยนะฮะ มันแบบว่า touch กินใจมาก แล้วเราก็รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยก็ต้องเป็นแนวแนวอะไรประมาณนั้นอีกแน่ ๆ เลย ต้องแบบว่ามีความ emotional สามารถดึงอารมณ์เนื้อหาเพลงอะไรออกมาได้อีกอย่างแน่นอน และแน่นอนฮะ เราได้ pre-order อัลบั้มนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เรารู้สึกว่าอาจจะ ใช้เวลานานกว่าจะมาถึง เพราะว่าเราสั่งไปกับของ JYP Thailand ที่อยู่ใน Shopee นะ ก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรถ้าเทียบกับที่ผ่านๆมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ารอบนี้จะมาเมื่อไหร่นะ ก็ใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ กับเพลง Right Through Me Even of Day มาจ้า3 2 1มีแบบไซส์หน้าจอ เป็นแบบไซส์ของภาพยนตร์เนาะ เป็นการเล่นคอนเสิร์ตแบบ New Normal นะฮะ ต้องมีฉากกัน เฮ้ย เปิดแคปชั่นยัง เปิดแล้ว โอ้ยคำแรกมาเนื้อเสียงก็แบบบีบคั้นอารมณ์แล้วอะโห พี่ไบรอัน เสื้อฮาวายเขาเท่ พี่ไบรอันผอมลงปะโอ้เริ่ม MV มาถึงก็เศร้าแล้วเหรอโหเนื้อเสียงอ่ะโหดูอารมณ์ในเสียงดิ โอ้น้องหมา โอ้ อารมณ์ในเนื้อเสียง โอ้ my god เฮ้ยชอบใส่ตามเมื่อกี้มากเลยอ่ะ โอ้ thousand little pieces โหเนื้อเพลง โอ้ยเนื้อเจ๋งดีมาก เฮ้ยทำไมวันพิว acting ดีจังอ่ะ มันน่ารัก วันพิว acting ดีมาก โหพี่ไบอันโคตรเท่ โอ้น้องหมาหายเหรอ Knowing I will break but I was still holding โหเดี๋ยวเพลง เจ็บจี๊ดมากอ่ะ โอ้ยเรา sensitive กับเรื่องหมาอ่ะ โอ้ยน่า โอ้ยเนื้อเสียงดีมากเลยอ่ะ สุนกายเนาะ การใช้เสียงโคตรดี คือกรงอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ โหภาพสวยมากมีความ cinematic แสงของฉากของยองเคอะดูเป็นแบบเนี่ยอันนี้ด้วย ภาพมีความ cinematic มาก โดยเฉพาะของยองเคอะภาพเหมือนแบบแสงอะไรเงี้ยเหมือนแบบหนังฮ่องกงอะ เฮ้ยเพลงจบแล้วเหรอมัวแต่โฟ เพลงจบแล้วเหรอ ภาพโคตรสวยอะ MV นี้ เนี่ยบอกแล้วว่าเพลงของ Even of Day แม่งบีบคั้นอารมณ์มากๆอะแล้วเนื้อเสียงของแต่ละคน โอ้โห แบบอารมณ์ในเสียงคือโดดเด่นมากแล้วมัน ใช้เสียงเก่งมากๆจริงๆอะมันจะมีอยู่ท่อนที่ยองเคร้องอะการแบบเน้น dynamic ของเสียงเขาอะคือ เพิ่มระดับของอารมณ์ไปได้เยอะมากๆเลยนะ ที่เขาแบบเน้นเสียงลงไปอะแบบต้นคำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ dynamic โคตรดีการใช้ dynamic ของเสียงคือ ประทับใจ คุณภาพคับแก้ว Day6 นี่คือแบบเล่นดนตรีก็เก่งร้องเพลงก็เพราะทุกคน บีบคั้นอารมณ์เสมอนะฮะ เพลงดี MV ก็สวยทำให้เรามีอารมณ์ร่วมได้ตลอดทั้งเพลงจริงๆอะแล้วด้วย element ต่างๆของ MV มันยิ่งแบบทวีคูณอารมณ์ของเราเข้าไปใหญ่เลยเนาะเนื้อเพลงก็ว่าบีบคั้นอารมณ์แล้ว เจอ MV เข้าไป story แบบ แล้วเรา sensitive กับเรื่องหมา โดยเฉพาะเรื่องหมานี่เราโคตร อินนะ คิดยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆ ก็กลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย